อันนี้ก็เป็นวัดภูค้อพี่น้องเอ้ยเมืองจำพร ไกลๆซุยมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยติดๆกับไอ้ บ้านสักขึ้น ซุยนะพี่น้องเนาะบริเวณวัด
อ่ากินข้าวน้ำพระอาจารย์ครั้งหนึ่ง
อืมแนวมันแหละ
มีบุญแหละเนาะ
รถจนเดิม
ใส่สุดงามหรือสุดขี้ไล่ก็เป็นบุญบารมีคือกัน
โอ้ เอาไปรถยับเอาไปรถ อืม เราเป็นยังไง
จะสูงหรือจะต่ำกับคนคือกัน
แม่นแม่น
โอ้แม่นอยู่เนาะคนคือกันเนาะ
อืม
มันหัก
เกลือเลยพี่น้องเอ้ยมีเกลือเลยพี่น้องบ่เป็นยังไงเกลือเลย นี่ มองคนกันพี่น้องเอ้ย เป็นสีเนาะ
ใหม่ท่านเทตัวนั้น
บัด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 ตัวนี้เป็นสีขาว
มันท่านจะเด็ดนัก มันถ้าจะเด็ดนะ
โอ
ยังบ่มีกระสอบ
้นี่พี่น้องนี่นี่เบิ่งเบิ่งแจมกันขั้นตอนที่หนึ่ง
ใช่กระ ว่าอยากได้ไปเอาหลายบ่ได้ซ้ำมาโง่มาผู้น้อยคือเก่า
ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามนี่เป็นสีเป็นสีนี่พี่น้องเอ้ย นี่คือเห็ดหน้าเกลือพี่น้องเพิ่นเห็ดหน้าเกลือ
เป็นคู่
โอ้คู่คู่นี้ห้าสิบพัน
อันนี้คู่นะคู่ดับ
นี่
เชื่อคือท่า เกลือขี้ท่าเกลือธรรมชาติ
ตัวนี้ตัวนี้มันอันนี้
ตักคนกันเด้อ
ตัวนี้มันสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วเนาะเราเอาใส่น้ำใส่น้ำเอาลงเอาลงเครื่องกรองแบบนี้นี่นี่ ออกมาเป็นเกลือ นี่คอยเอาขี้ดินอยู่ในในห้วยเลยพี่น้องเอ้ยในห้วยในอย่างนี้แหละ ตอนเป็นกองกองสินี่ ครับทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนพอกันดีกับพวันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พวันเลยพาแม่น้อยมาอัน เป็นสะพานบุญให้เอื้อยฮักคนอยู่ทั้งต่างประเทศเนาะ ก็เลยถวาย ผ้าขาวแล้วก็ ต้นกระพอกระปึกก็แหละ เนาะตอนนั้นครูบาเพิ่นยังสันเนี่ยเนาะเดี๋ยวมื้อนี้คลิปไปหน่อยเนาะพี่น้องเด้อมื้อนี้พวันก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศ ที่วัด ภูค้อพี่น้องเอ้ยวัดภูค้อเมืองจำพรพี่น้อง งามวัดนี้สงบดีพี่น้องเอ้ย เนาะ มากันกันสามคนพี่น้องมีแม่น้อยแล้วก็เอื้อยแก้วเอื้อยฮักล้างบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปสิพาเลาะ เบิ่งวิว อันนี้ก็เป็นวัดภูค้อพี่น้องเอ้ยเมืองจำพร ไกลๆซุยมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยติดๆกับไอ้ บ้านสักขึ้น ซุยนะพี่น้องเนาะบริเวณวัดพี่น้องเงียบสงบดีพี่น้อง นะ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังสันเขาอยู่ เนาะ สันเขาอยู่ ตั้งขึ้นบอนซุ่มสับสางภายในครับพี่น้อง ไป รอไป ตอนนี้มันกำลังสร้างอะไรอยู่พี่น้อง โอ้ ยังมันมาได้พี่น้องเลยนี่เนี่ย มันมาอยู่ งามพี่น้องเลย สุดยอดเลย กว้างคักพี่น้องเอ้ยทางนี้ อันนี้ก็เป็น คล้ายๆวังพญานาคเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เชิญขึ้นเสียงพระไม้เป็นหินพี่น้องไปขึ้นไปเทิงพี่น้อง นี่พระพุทธรูปเป็นสร้างใหม่พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาไปหน่อย
เราไปไปไปขอพรเพิ่นหั่นเลยจ้ะ สบายดีพี่น้อง ให้พรกันไปปักตุกเพิ่นเด้อ
ได้ได้ได้
สิบหกดอก
นี่พระพุทธรูปเพิ่น กำลังเฮ็ดใหม่พี่น้องสร้างใหม่
แล้วยังสีสร้างพระยาทานเสา
สาธุ นกย่างบ่หรือนกย่าง คืนนี้ออกยังเกาะคืน
คุ้มสัตว์
เข้ามาในสุ่มนี่พี่น้องเอ้ย หล่อเบิ้มือก็บ่หลอบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ดิ นี่พี่น้อง อันนี้ไม้เป็นหินพี่น้องเอ้ยไม้เป็นหิน ไม้เป็นหิน ทางนี้ก็แม่นนะ แก้ว กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่ แก้ว กินข้าว หลังจากพาเพิ่นสันแล้วก็ ทางไปออกวันนี้เนาะ ไม่ออกที่มาร่วม พาเขา มาทำบุญนำกันเนาะ อืม
ปิ้งไก่ไปกินมาปิ้งไก่นะ
เอาไปทาง
แบ่งแบ่งทางผุนนะ
มีบ่ลูกหลานนะ
มีบ่ปิ้งไก่
มาจากทุกสารทิศ เนาะ มีเพิ่นกับเวียดนามบ่
เวียดนาม
โดย
โอ้
เวียดนามก็เฮ็ดได้หมัก
ศาสนาพุทธเนาะ อยู่บ้านไหนล่ะ
เพิ่นน่ะนะ
บ่ได้อยู่อยู่ลาวอยู่บ้านไหน ปักซองปักซองละหานาพุ่นน่ะ ป๊าดมาไกลเนาะ
มัก
เนี่ย
บ่ได้ใกล้นะ
อ่า
ทางลัดสามสิบห้า
โอ้
ไกลเติบมาแล้ว
ใกล้ทางเซโน
หลังจากพาเพิ่นสันแล้วก็ไม่ออกกับ
ไม่ออกมา
หมอกบ่ออกก็มากินต่อเนาะ
กินต่อ
บุญหอดยอดเกี่ยวมีบุญบารมีได้ร่วมกันได้มากินข้าวร่วม
แม่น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 
ร่วมวีกินปีร่วม
บุญเนาะ
แม่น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 
ลูกเราแล้วกันแค่เดียว
หมักบุญเนาะเฮ้ยเวียด
ลูกเรางามว่ะลูกเรา
มีว่าเฝ้าอยู่เด้อ
อยากเลย
เอากระดูกให้เนี่ย กระดูกไก่นะ
เด้นี่เด้
ว่าอยากบ่
กินบ่เป็น ยันกินแนวนั่นได้
อ้วน
กินซีนเด้
เด้เป็นเด้อ
เด้อเออ
อ่าตัวพันอีจังกันนี่นะ
ผู้แล้วอยู่
โอ้โหเนาะผู้เดินบ่ อ่าตัวไป
บ่แม่น
แซ่บบ่
ที่แบทบูบอก
อืม
เออพิษบูน
พิษบูลอันตรายเลย
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ลตัวนั้น
แม่นบ่
อืม
ป้อมบ่
มาดูมาดู อยู่บ้าน ทางเขานี่สิทางเขาเริ่มทำไมเขาไม่
ทางเขาบ้านเขาวัดป่า
เออ
บ้านน้องแม่ ตักเนี่ย
เขา
มากินข้าวใหญ่เอ้ยเข้ามา
แม่พ่อใหญ่กินข้าวมาไหม
อืม
กินน้ำกันก็ได้มามากินกัน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ขี้ขี้ไข่
สร้างเพิ่นเฮ็ดเปียกอยู่นี่แหละพี่น้อง
สั้นต่ำใส่ชุดงามหรือชุดสีลายก็เป็นบุญบารมีคือกัน
เอาบ่รถยังเอาบ่รถอืมเราเป็นยังบ่ยัง
จะสูงหรือจะต่ำกับคนคือกัน
แม่น
แม่นอยู่เนาะคนคือกันเนาะ
อืม
มันหักง่อยนี่คือคิ้วไข่ได้ล่ะ
อืม
จะดีหรือจะรวยจะจนก็ได้ไปบ่อนเดียวกันหั่นแหละอ้าวเขากินข้าวกับผ้าเลยดีที่สุดเอาลูก
ตัวนั้นก็ไปบนเดียวแล้วตัวนั้นก็ดี
เป็นบารมีแหละ
มีแต่อาจารย์แล้วบ่ได้ไปบ่อนเดียวเนาะ
ง่อย
อ่ากินข้าวนำพระอาจารย์ครั้งหนึ่ง
อืมแนวมัน
มีบุญแหละเนาะ
รถจนดื่ม
บ่ได้ลืมได้ยาบ่ได้เผาห้างแต่เนี่ยนี่บ่ได้ขายเครื่องโดย
มาแต่นอกกันแบกเขามาเลยลงเอ้ยไม่ยับ
นะ
น้อยบ่ได้ขายเครื่องกันน้อยอยู่เทิงหอ
เป็นตาแพงแล้ว
กลัวมนุษย์มาหน้าอยู่เทิงหอบ่ได้ลงมาขายเครื่อง
กินหยังบ่ได้นี่
เออครบแล้ว
เอาเลิกกินให้อิ่มเด้อกินให้อิ่มเด้อดีเนาะมีบุญเนาะได้กินข้าวร่วมกันเนาะเป็นพี่เป็นน้องกัน
เออเราพลัม
ลำดังนะ
เปื่อยขึ้นไปเลย
อืมไก่
ไปพลัม
เป็นสร้างอยู่นี่บ่เข้าใจ
เป็นสังฆะ
โอ้สร้างปั่นผ้าปั่นรอนเป็นหมาเป็นยังไงเจ้าบ่โอ้เก่งเก่งครับครับครับเออเพิ่นปั่นอยู่เพิ่น
หน้าสร้างแล้วใจกินเนาะนี่
เครื่อง
เอาเห็นแต่น้อยเห็นแล้วนี่
จังหน่อยอาจารย์
พากันกินข้าวกินน้ำนะครับ ไปหับพรอีกบาทหนึงแล้วก็กลับเลยพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจกับว่าเจอ
บอกเพิ่นขึ้นแหน่อาจารย์
พี่น้องสายบุญนำกันมา
เพิ่น บ่อยากได้ผัว
หลาย
มาเลยมาเลย
ที่หลายทางมาเจอกันอยู่ในนี้เนาะก็กินข้าวร่วมพากันเนาะอ่ะหลังจากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็กินข้าวกินน้ำเนาะก็พากันกลับ กลับมาก็มาเห็นไอ้กายมาก็มาเห็นไอ้ประชาชนเพิ่นนี่เฮ็ดบ่อเกลือพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเกลือเกลือที่เฮากินเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาได้ดินเด้อพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยบ่อเกลืออยู่ลาวและอยู่บ้านสะขึ้นพี่น้องพี่น้องหน้าเกลือได้พี่น้องเอ้ยหน้าเกลืออ่าอันอันเป็นกองเป็นกองเป็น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 เกลือเบิดบ่เนี่ย
โตดินมีเกลือ
ดินมีเกลือ อันนี้มาโตนี่เอาขุดฮะ อันนี้เอาเอาหนามมันบ่
ไม่ได้
ต้องเอาหนามมันโอ้ต้องเอาหนามมันได้ไปต้ม โอ้เอาดินเฮามาใส่น้ำแล้วก็ต้องเนาะโอ้ เกลือพี่น้องเอ้ยนี่ ดินมีเกลือพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นขี้มันเพิ่นบ่ อันนี้กาบ
กันตองก็ได้แล้วมาไว้อยู่นี่เด้
โอ้ต้องไปขุดมาใหม่ไปตอกมาใหม่เนาะ ปาโถ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นต้มพี่น้องเอ้ย เพิ่นต้มเพิ่นกันนี่เด้พี่น้อง เนาะ เกลือเด้พี่น้องเอ้ยนี่เกลือเด้พี่น้องบ่แม่นหยังได้เกลือเด้ นี่ มองเพิ่นกันพี่น้องเอ้ย ปาด น้ำขาวๆเนี่ยน้ำที่ใช้เป็นน้ำเกลือบ่เอ้ย โอ้นี่เด้เป็นเกลือแล้วบัดนี้ บัดเฮาสิเฮ็ดให้แห้งเฮาจะได้บัดนี้เฮ็ดให้เป็นก้อนนะ โอ้บกลงให้บกลงกันให้บกลงกันมัน
น้ำตาลนี่แล้ว
โอ้ แห้งแล้วเป็นเกลือเป็นโอ้เป็นเกลือแบบนี้เนาะนี่เด้เกลือนี่เด้พี่น้อง เบิ่งลองซิมนี่เด้อซิมได้ติ
ตัวแรกแรกได้ติ
ฮะ
ตัวทางขาวดิ
โอ้เอ้า ตัวนี้ตัวนี้ยังใหม่เนาะเป็นสีเนาะ บัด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 ตัวนี้เป็นสีขาว
มันท่านจะเด็ดน้ำมันท่านจะเด็ดน้ำ
โอ้นี่เด้พี่น้องนี่นี่เบิ่งเบิ่งแจงกัน
ตรงยางอ่ะตรงยาง
อืมเกลือเออเกลือเนาะ เนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่ง
ว่าอยากได้ไปเอาไล
ขั้นตอนที่สอง
โง่มาพุ่นน้อยคือเก่า
ขั้นตอนที่สามนี่เป็นสีเป็นสีนี่พี่น้องครับ นี่คือเห็ดหน้าเกลือพี่น้องเพิ่นเห็ดหน้าเกลือ นะหน้าเกลือ แบบพื้นบ้านเนี่ยแบบพื้นบ้านเลยนะเนาะ
แม่น
แบบสมัยบูฮานเฮาแต่ใดแต่ใดแต่ใดแม่นบ่ล่ะอืม
เกลือเกลือขี้ท่า
เคยเกลือขี้ท่าบ่
แม่น
อื
เกลือลักซี่และเกลือลักซี่พระเจ้ากองเอาน้ำมันโลดได้
ม โอ้
มีบ่อเกลือน้ำบ่อเกลือโลด
อื
อันนี้มันเอาในขี้ท่านี่นะนะ
ม โอ้
ว่าไปกวดเอาขี้ท่าเด้เด้
แม่นเบิดแม่นบ่ท่านแม่นเบิดบ่
แม่นเบิดเลย
ยามบัดบัดยามฝนเนี่ยยามฝนมันเป็นจังไดยามฝนน้ำท่วมบ่
ว่าท่วมแน่นะมัน
เออเกลือ
เฮ็ดหน้าใช่ก็บ่ได้ได้นี่
เข้มโพดเนาะ
เออ
อืม
เออดำหน้าบ่ได้ได้แต่
เจ้า จะขายโลเท่าไหร่เอ่ย
บ่ได้ขายเป็นโลขายเป็นคู่ห้าสิบพัน
ขายเป็น
โอ้คู่คู่นี้ห้าสิบพัน
เด้คู่น่ะคู่ดำน่ะ
สิบหกได้
โอ้ อันนี้เธอจะมาซื้อเกลือบ่ อ่า
บ้านยังมีอยู่จะเพิ่นมาแต่เที่ยวลาอยู่มา
มือหนึงเฮ็ดได้จักคู่ บ่บ่าว มือหนึงเฮ็ดได้จักคู่
นี่น่ะคือบ่เธอ
ประมาณหกเจ็ดคู่นี่แหละ
โอ้เนาะ
เพื่อมันสิแห้งน่ะเบิ่งเนี่ยกว่าจะงามไหน
บ่ายโมงสองโมงจึงแห้งโมงนึงก็บ่าย
มัน
เด้อ
เขียวลงคือน้ำตาลนี่บ่
เออเขียวต้มน้ำตาลน่ะบ่ว่าบ่ได้นี่เคยเฮ็ดน้ำตาล
มันตักตัวนี้ให้
นี่พี่น้องตัวนี้เขาเอิ้นเกลือขี้ขี้ท่าบ่
เชื่อคือท่า
ตัวนี้ตัวนี้มันอันนี้
ตัวนี้มันสำเร็จ
สำเร็จแล้วเนาะเป็นสีขาวเนาะ
ตัวนั้นคือใหญ่แท้ตัวน่ะ
มัน มันอยู่ในเฮาชมกีตาร์ไหน
แม่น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 
เขาประชมกีตาร์บ่ได้มันก็แล้ว
จริงมันก็มันก็แตก
มันก็เป็นมี
เด้อพาไปเลาะ หน้าเกลือพี่น้องที่ที่มันตอบเป็นกองเป็นกองเป็นกองหั่น
กองไปกองให้
แม่นเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย แม่นแหละขี้ท่าเพื่อเรื่องเกลือขี้ท่า ต้องกันตองแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย เอามานะเอาใส่น้ำใส่น้ำเอาลงเอาลงเครื่องกรองแบบนี้นี่นี่ ออกมาเป็นเกลือ นี่คอยเป็นน้ำออกมาน้ำออกมาเดี๋ยวเอาไปต้ม ไปกันอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะเนี่ย แม่นเบิดละพี่น้อง มาเพราะว่าก็เพิ่งเห็นนี่นี่นะ เพิ่นก็ต้อมเอาขี้ดินเนี่ย ต้อมเอาขี้ดินอยู่ในในห้วยนะพี่น้องเอ้ยในห้วยในหยังนี่แหละ ต้อมเป็นกองกองสิเนี่ย เนี่ยเป็นกอง กองกองแบบนี้ เนี่ย กองแบบนี้แล้วก็ เอาไป กองใส่น้ำ แม่นเบิดละพี่น้องพระทังบุญ อ่า อันนี้เพิ่นเอิ้นหน้าเกลือเลยพี่น้องบ่แม่นหน้าเกลือหรอกเป็นเกลือขี้ท่าพุ่นแม่นเบิด เนาะ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปุ้ย เนาะเพิ่นเฮ็ดไอ้เกลือนี่พี่น้องเฮ็ดเกลือ เฮ็ดก็พอได้เลี้ยงชีพครอบครัวนะก็เฮ็ด เฮ็ดขายเล็กๆน้อยๆสิให้ได้รวยก็บ่รวยพี่น้องเอ้ยพอได้กิน เนาะเป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านของบ้านไอ้ นี่แหละใกล้ๆบ้านใน ก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย แต่ละแต่ละหม้อแต่ละไหเป็นหม่องเขากอง เขากองกันนั่นเบิด กองไอ้เกลือเบิดพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะสิเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็สิกลับเมื่อเซโนพุ่นแหละมื้อหน้าเพราะว่าจังสิมา รีวิวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ เออ เอาเบิ่ง มื้อหน้ามื้อนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เออ กายมากก็ได้เห็นว่าถ่ายพี่น้องเบิ่ง อ่ะวันนี้ก็พากันกลับเลยพี่น้องเอ้ยกลับเซโน่แหละประมาณเจ็ดแปดสิบลักแหละ เจ็ดสิบลักแหละ เนาะตอนนี้ไปโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาลาลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบใจทุกแรงทุกเม่นขอบใจทุกกำลังใจคลิปหน้าเจอกันสบายดีสบายดี